เราไปดูเรื่องของกองทุนยั่งยืนกันบ้างนะครับต้องบอกเป็นหนึ่งในเทรนด์ที่มีความสำคัญมากเลยแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่านะครับกองทุนยั่งยืนทั่วโลกตอนนี้ค่อนข้างจะแผ่วทีเดียวนะครับเพราะว่าไตรมาสที่สองนี้เงินไหลเข้าสุทธิแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองเพราะมีความห่วงกังวลอยู่หลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับไปดูกันบ้างว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้ากองทุนยั่งยืนทั่วโลกตอนนี้นะครับไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์นะครับถามว่าข้อห่วงกังวลมีอะไรบ้างหนึ่งเงินเฟ้อยังคงมีอยู่นะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นและยังไม่จบลงนะครับนอกจากนี้ความห่วงใยต่อเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยสิ่งนี้ส่งความส่งกระทบนะครับต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนส่วนกองทุนยั่งยืนในบ้านเรานะครับมีทรัพย์สินสุทธิในไตรมาสที่สองเนี่ย ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านอันนี้เป็นข้อมูลนะครับจาก Morningstar Research ประเทศไทยระบุบอกว่าไตรมาสที่สองที่เพิ่งผ่านไปนี้ กองทุนยั่งยืนในบ้านเรามีมูลค่านะครับ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทถ้าไม่เปลี่ยนแปลงจากไตรมาสที่แล้วเลยมีเงินไหลออกสุทธิ หนึ่งพัน ล้านบาทด้วยซึ่งเป็นเงินไหลออกนะครับจากกลุ่มกองทุนที่ให้ผลตอบแทนแดนบวกเกือบทั้งหมดเลยนำโดยกองทุน Global Equity ที่มีเงินไหลออกมากที่สุดเลยนะครับแปดร้อยห้าสิบ ล้านผลตอบแทนอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งนี้ครับกองทุนกลุ่มนี้คือ Global Equity ถือเป็นกลุ่มกองทุนยั่งยืนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยมูลค่านะครับทรัพย์สินสุทธิเนี่ย สามหมื่นสองพัน ล้านบาทก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนยั่งยืนในบ้านเรา ไตรมาสที่สองครับมีกองทุนยั่งยืนเปิดขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับหนึ่งกองทุนก็คือนะครับ Aberdeen China A Share Sustainable Equity A มีเงินไหลเข้าไป สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาททั้งนี้ครับกองทุน K Positive Change Equity A นะครับยังคงเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มกองทุนยั่งยืนมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับสุทธิทั้งหมดเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทด้วยกันด้านการลงทุนยั่งยืนทั่วโลกเลยมีสภาพเม็ดเงินไหลเข้าที่ลดลงไปเป็นเงินไหลเข้านะครับสุทธิทั้งไตรมาสที่แล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์โดยประเด็นเรื่องของเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นความกลัวต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยยังคงส่งผลกระทบครับต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยทีนี้กองทุนความยั่งยืนทั่วโลกเลยนะครับมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิเพิ่มเติมสูงขึ้นแต่ระดับ สองจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์นะครับสิ้นเดือนมิถุนายนกองทุนยั่งยืนของยุโรปเองมีเงินไหลเข้าสุทธิ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ขณะที่กองทุนยั่งยืนของสหรัฐมีเงินไหลออกแค่ หกร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์เทียบกับเงินไหลออก ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในไตรมาสก่อนหน้าด้วยครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ